สวัสดีครับอยู่ผมข้าวลุยแหลกครับพี่น้อง วันนี้มากินตำบักหุ่งครับ ตำใส่30 กลีบครับพี่น้อง ผักเขาก็จะมีผักแก้มกับ ยอดชะอมครับแล้วก็มะระขี้นกครับพี่น้องแล้วก็มีแคบหมู แคบหมูนี่กรอบๆเลยครับ นะครับ กินกันครับพี่น้อง แกมผักชมครับ ตำตอนแรงๆครับคือเก่าครับ มะระขี้นกครับ
Oh no!
เหมือนเดิมครับมะระผม คำใหญ่เลยครับ30 กลีบก็ กรอบเลยครับพี่น้องกึบกึบกึบ โอ้แซ่บครับพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆครับ
Oh no!
บรรยากาศกับมื้อนี้ก็ อยู่บ้านคือเก่าครับพี่น้อง อำล้ำครับ มะละขี้นก โอ้ อิ่มข้าวเย็นเลยครับพี่น้องมาเนี่ย ไม่ต้องกินข้าวเย็นนะครับ ครับครับ ก็มื้อนี้ก็ซ้ำนี้นะครับเนาะ ฝนก็ติด ตกไกลแล้วครับ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ